ถ้าหากเราพูดถึงที่แปลงร่างในบ้านเรา คนคงจะนึกถึงเข็มขัดไรเดอร์เป็นอันดับแรก ที่พวกมันจะมีเอกลักษณ์ มีขนบธรรมเนียมกับประโยค Henshin ซึ่งหมายถึงแปลงร่าง แต่ทางด้านเซนไตจะพยายามไม่ทำให้ซ้ำกับพวกคาเมนไรเดอร์ เนื่องด้วยนี่คงเป็นเหตุผลทางธุรกิจที่จะพยายามไม่ให้ทับลายกัน แม้ว่าทั้งเซนไตและไรเดอร์จะมีบริษัทแม่เป็นโตเอเหมือนกันก็ตาม ผม Tokurima ผู้ดำเนินรายการจะมาแนะนำอุปกรณ์แปลงร่าง หรือในภาษาเซนไตจะใช้ชื่อเรียกรวมๆกันว่า changer คลิปนี้ผมจะเริ่มที่ขบวนการเซนไตตั้งแต่ยุคโชวะ หรือก็คือยุคแรกเริ่มของหนังโทคุนั่นเอง ในส่วนของเรื่องแรก ไม่มีอุปกรณ์แปลงร่าง จากขบวนการลำดับที่1 Go Ranger โดยในเนื้อเรื่องเรียกได้ว่าเป็นตัวเปิดศักราชใหม่ของหนังแปลงร่างโทคุ แต่ทว่าพวกเขากลับไม่มีอุปกรณ์แปลงร่างเสียอย่างนั้น ภายในเรื่องพวกเขาแค่ทำการหมุนตัวก็แปลงร่างได้เลย หรือบางฉากก็จะมีซีนสีแดง อากาศเรนเจอร์ กระโดด และตะโกนคำว่าโก และทันใดนั้นก็แปลงร่างได้เลย ตรงตัวเข็มขัดก็เป็นเพียงเลข 5 และสัญลักษณ์รูปดาวทั้ง 5 ดวงเฉยๆ เครื่องแบบก็เป็นชุดผ้าธรรมดาที่มีลวดลายแตกต่างกันตามบ้างตามตัว เช่นสีแดง 1 บ้าง สีน้ำเงิน 2 บ้าง ตามลำดับ ส่วนความสามารถก็เหมือนจะเสริมพละกำลังให้เหนือมนุษย์ระดับหนึ่ง ที่ไม่ได้เวอร์มากมาย แต่ก็สามารถลากรถยนต์ได้ 2. Power Capsule จากขบวนการลำดับที่2 Jacker โดยเจ้าอุปกรณ์อันนี้จะมีรูปลักษณ์เป็นทรงกระบอก ตัวแคปซูลจะถูกเก็บไว้ในบริเวณกลางลำตัวของยานรบ Sky 8 ซึ่งผมเคยทำข้อมูลไปแล้ว สามารถไปรับชมกันได้ ต้องบอกกันก่อนว่าสมาชิกขบวนการนี้จะค่อนข้างแตกต่างกับขบวนการก่อนหน้า เพราะดูเหมือนว่าสมาชิกแต่ละคนจะตายหรือไม่ได้สติมาก่อน ที่จะแปลงร่างเป็นแจ็คเกอร์ เพราะภายในเรื่องจะมีการดัดแปลงอุปกรณ์ เอาแขนเทียมจากกลมาสวมใส่ให้กับมนุษย์ ให้อารมณ์แบบเดียวกับคาเมนไรเดอร์ยุคแรก ก็คือการเป็นมนุษย์ดัดแปลงแทนที่จะเป็นคนธรรมดาสวมชุดแปลงร่าง ซึ่งหมายความว่าเมื่อพวกเขายังไม่แปลงร่าง ก็สามารถต่อยทำลายกำแพงได้อย่างสบายๆ ร่างกายบางส่วนของเขาก็สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการตามหาตำแหน่งศัตรูได้ด้วย โดยหลักการทำงานของมันก็ไม่มีอะไรมากมาย ขั้นแรกก็คือให้สมาชิกไปนอนด้านในเครื่อง ต่อมาเครื่องมันก็สามารถดันตัวเองไปเสียบกับเครื่องมืออีกด้าน หลังจากนั้นจะฉีดพลังงานบางอย่างทำให้สมาชิกแปลงร่างไปขบวนการแจ็คเกอร์ทันที ส่วนของนักรบเสริมอย่างบิ๊กวันดูเหมือนว่าจะคล้ายๆกับขบวนการโกเรนเจอร์ เพราะว่าเขาใช้เพียง Red Rose หรือกุหลาบสีแดงในการปาใส่ศัตรู ตัดภาพมาอีกทีก็หมุนตัวกลายเป็นบิ๊กวันแล้ว
でその実態はビッグワン。
Two。 Big One。
3. Battle Silver จากขบวนการระดับที่ 3 Battle Fever J Battle Silver คืออุปกรณ์แปลงร่างที่มีลักษณะเหมือนกับนาฬิกาที่สามารถใช้สื่อสาร 2 ทาง เพื่อติดต่อทางไกลกับสมาชิกคนอื่นๆในทีม หรือกับนายที่อยู่ในสำนักงานใหญ่ได้ โดยแรกเริ่มเดิมทีตอนแปลงร่าง ก็ไม่มีอะไรมาก ขั้นตอนคือให้สมาชิกภายในทีมพูดคำว่า Fever เพื่อแปลงร่างและหมุนตัวเพื่อสร้างชุดเกราะขึ้นมา แต่ว่าในตอนแรกสุด สมาชิกเพียงแค่สวมชุดและสวมหมวกเพียงเท่านั้น ไม่ได้มีการหมุนหรือใช้อุปกรณ์ใดๆ
踊りのテクニックを戦いに生かし。
ดีน้องดี ดีน้อง
ทว่าในตอนที่ 24 ได้มีการอัปเกรดชุด Battle Fever ที่จะถูกจัดเก็บไว้ในช่องลับของอุปกรณ์ โดยวิธีเรียกชุดสูทก็คือกดปุ่มบน Battle Fever ชุดเกราะก็จะดีดตัวออกมา สวมให้กับผู้ใช้ทันที ซึ่งจุดนี้คาดว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากผลงานของโตเอที่เคยร่วมงานกับมาเวล นั่นก็คือเรื่อง Spider-Man ฉบับญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่า Battle Fever J ก็ถือเป็นการทำงานร่วมกันของ Super Sentai และ Marvel
本部へ連れてくるように命じ。
4. เดนจิลิง จากขบวนการลำดับที่ 4 เดนจิแมน เดนจิลิงเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากมาย มันเป็นแหวนที่ได้รับมาจากหมาตัวหนึ่งที่มีพลังจิต และสามารถพูดกับคนผ่านคลื่นสมองได้ หมาตัวนี้มาจากดาวที่มีชื่อว่าเดนจิสตาร์ที่มันได้นำยานมาตกยังโลกมนุษย์เมื่อ 3,000 ปีก่อน ทว่าในปัจจุบัน องค์กรเวเดอร์ผู้ทำลายล้างดาวของมันได้ปรากฏตัวขึ้น หมาพลังจิตตัวนี้จึงจำเป็นต้องหานักรบทั้ง 5 มาต่อกรกับองค์กรสุดชั่วร้าย ก่อนที่โลกจะล่มสลายเหมือนกับของมัน โดยวิธีแปลงร่างก็คือง่ายมาก แค่สวมแหวนที่มือขวา และชกหมัดไปด้านหน้า พร้อมพูดคำว่าเดนจิสปาร์คชุดมันก็จะเด้งออกมาจากไหนก็ไม่รู้ ภาพมันก็จะตัดไปตอนที่สวมชุดแล้ว พร้อมกับผู้ใช้ที่กำลังสวมหมวกใส่ศีรษะทันทีที่แปลงร่าง โดยแหวนเดนจินั้นทำมาจากวัสดุบางอย่าง ที่จะไม่ทำงานนอกเหนือจากคำสั่งผู้ใช้ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ มันจะรับคำสั่งจากผู้ที่ถูกเลือกมาสวมเท่านั้น นอกเหนือจากคำสั่งของนักรบทั้ง 5 มันก็จะไม่สามารถทำงาน 5. Vulcan Blade จากขบวนการลำดับที่ 5 Sun Vulcan โดยขบวนการ Sun Vulcan นั้นจะมีสมาชิกด้วยกัน 3 คน ซึ่งถือเป็นซีรีส์เรื่องแรก และซีรีส์เรื่องเดียวที่ไม่ได้มีสมาชิกเพิ่ม แถมทุกคนเป็นชายฉกรรจ์ไม่มีวีรสตรีสักคน อุปกรณ์ในภาคนี้จะมาในรูปแบบของอุปกรณ์ที่ติดในลักษณะเดียวกันกับกำไลข้อมือ ที่บนนั้นมีสัญลักษณ์ขนาดเล็ก ซึ่งอ้างอิงสัญลักษณ์จากสัตว์ประจำตัวของนักรบนั้นๆ ที่ใช้เป็นกุญแจเพื่อเปิดใช้งานอุปกรณ์ โดยเจ้า Vulcan Blade เป็นอุปกรณ์สื่อสาร และที่จัดเก็บชุด Vulcan Suit อีกทั้งยังมีไฟแจ้งเตือนในเวลากรณีฉุกเฉินด้วย วิธีแปลงร่างของซันวาลแคนก็คล้ายๆกับขบวนการก่อนหน้าเลย แต่มีการตั้งฉากของมือให้เป็นรูปตัว L และตะโกนคำว่า Val Eagle ซึ่งเป็นของสีแดง ส่วนสีน้ำเงินก็คือตะโกน Val Shark และปิดจบด้วย Val Panther ของสีเหลือง ซึ่งหลังจากพวกเขาตะโกนแหกปากแล้ว สมาชิกแต่ละคนก็จะกระโดดหมุนตัว 360 องศา หลายรอบจนทำให้ชุดนั้นบินออกมาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วภาพมันก็จะตัดไปตอนที่เขาสวมชุดและหมวกไปที่เรียบร้อยแล้ว
バルイーグル。輝け太陽戦隊サンバルカン。
6. Goggle Blade จากขบวนการลำดับที่ 6 Goggle Five ซึ่งที่แปลงร่างของ Goggle Five จะมาในรูปแบบของกำไลข้อมือหรือนาฬิกาอีกเช่นเคย ซึ่งตัวอุปกรณ์จะมีลักษณะคล้ายกับรูปหัวใจหรือโล่ โดยตัวเลขตรงกลางจะเปลี่ยนไปตามสมาชิกของแต่ละคน เช่นเลข 1 ก็คือสีแดง ส่วนเลข 5 ก็คือสีชมพูตามลำดับ ซึ่งธีมหลักของเรื่องนี้จะเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมต่างๆ อาทิเช่น แอตแลนติส เอเชีย อียิปต์ เป็นต้น ถ้าแปลงร่างของแต่ละคนจะต้องตั้งแขนทั้งสองข้างในแนวตั้ง และยกมือข้างขวามาด้านหน้าของตัวเอง พร้อมตะโกนชื่อประจำตัว เมื่อทำการพูดเสร็จ Goggle Suit ก็จะห่อหุ้มผู้ใช้ด้วยพลังงานจากอัญมณีบนหมวกทันที เรียกได้ว่าหมุนปั๊บเปลี่ยนปุ๊บ ไม่ต้องเอาหมวกมาสวมเอง แต่จุดเด่นที่สุดของขบวนการนี้ไม่ใช่ดีไซน์หรอก เพราะผมค่อนข้างเกลียดหมวกมันมากๆ แต่สิ่งที่ดีงามที่สุดคงหนีไม่พ้นสีชมพูที่สวยโดดกว่าทุกขบวนการในยุคโชวะเลย อาจจะสวยเทียบเท่ากับไดแอนมาตินจากขบวนการ Battle Fever J เลยก็ได้ ในมุมมองผมนะ
ゴーグルピンク。
ゴーグルピン。
7. ไดนาเบดจากขบวนการลำดับที่ 7 ไดนาแมน ที่แปลงร่างของไดนาแมนจะมาในรูปแบบของกำไลข้อมือหรือนาฬิกาเช่นเคย ตัวอุปกรณ์นั้นจะมีลักษณะเหมือนกัน เปลี่ยนแค่สีประจำตัวของตัวละครเท่านั้น ซึ่งวิธีการใช้งานก็คือทำท่าหมุนมือด้านซ้ายออกมาหนึ่งรอบ ตามด้วยแบมือขวาไปด้านหน้า และดึงมือกลับมาที่บริเวณหน้าอก พร้อมพูดชื่อประจำสี หลังจากนั้นไดนาเบดจะเรืองแสงเป็นรูปไอคอนของตัวชุด และย้ายตำแหน่งของอุปกรณ์ไปยังที่ตัวเข็มขัด ซึ่งระหว่างนั้นผู้ใช้จะได้รับชุดเครื่องแบบ พร้อมกับต้องทำมือเป็นรูปตัว X และกางแขนให้ตรง เพื่อที่หมวกจะได้รับการสวมใส่ในเวลาต่อมา
ダイナピン。
เกียรติหน้าลูกของไดนาแมน ธีมหลักของเรื่องนี้เดิมทีจะเกี่ยวข้องกับกีฬา เพราะชุดเครื่องแบบได้รับแรงบันดาลใจมาจากนักกีฬาเบสบอลที่ฮิตในประเทศญี่ปุ่นในเวลานั้น โดยมีแผนจะใช้ชื่อว่ายาคิวเซนไตวีลีเกอร์ แต่จนแล้วจนรอดแนวคิดนี้ก็ถูกพับเก็บไป และถูกเปลี่ยนเป็นขบวนการดินระเบิดคายาคุเซนไต ก่อนที่ผลสุดท้ายจะมาลงเอยที่ขบวนการวิทยาศาสตร์คางาคุเซนไต ที่ภายในเรื่องเน้นระเบิดสะใจไม่ยั้งมือ ตามชื่อระเบิดไดนาไมต์เลย
科学戦隊ダイナマ
8. เทคโนเบดจากขบวนการลำดับที่ 8 ไบโอแมน
待ち伏せしてるよ。右へ行くの。
ที่แปลงร่างของไบโอแมนจะมาในรูปแบบของกำไลข้อมือ หรือนาฬิกาเช่นเคย อุปกรณ์จะมีสีของแต่ละตัวละครอยู่ด้านบน โดยจะเรียกชื่อเป็นสีตามด้วยตัวเลข เช่นสีแดงคือ Red One สีชมพูคือ Pink Five ตามลำดับ ถ้าแปลงร่างจะทำการใช้มือซ้ายที่แบมือเอามาประกบกับกำปั้นด้านขวา ยกไปด้านบน ก่อนเอาลงมาพร้อมกับตะโกนคำว่าไบโอแมน หลังจากนั้นเอามือไขว้กันเป็นรูปตัว X ซึ่งด้านหลังจะมีวงกลมหลายอันลักษณะเหมือนกับหัวมิกกี้เมาส์ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร ต่อมาก็คือทำมือเป็นรูปตัว V และดึงมือกลับมาทำท่าตัว X Wakanda Forever เท่านี้ชุดก็จะถูกสวมใส่โดยทันที แต่บางครั้งตอนแปลงร่าง ก็เห็นมีพูดชื่อประจำตัวแทนคำว่าไบโอแมนอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ว่านี่เป็นความผิดพลาด หรือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแปลงร่างอยู่แล้ว แค่พูดเอาเท่เฉยๆ ไม่พูดมันก็แปลงได้เหมือนกัน
このテクノブレスに使う。イエローフォーバイオマン。
超電子バイオマン。
9. เชงเบดจากขบวนการลำดับที่ 9 เชงแมน ที่แปลงร่างของเชงแมนจะมาในรูปแบบของกำไลข้อมือ หรือนาฬิกาเช่นเคย โดยภายในเรื่องของเชนแมนจะมาในธีมเกี่ยวกับสัตว์เทพในตำนาน เช่นพวกมังกร เปกาซัส ฟีนิกซ์อะไรเทือกนั้น ตัวอุปกรณ์ของเชนเบดก็ไม่มีอะไรพิเศษมากมาย แค่ตอนแปลงร่างจะมีสัญลักษณ์ของสัตว์เทพปรากฏกายออกมา ส่วนท่าแปลงร่างขั้นตอนแรก จะใช้มือซ้ายตั้งตรง และยกมือขึ้น พร้อมกับก้มตัวลง ด้วยท่าตัว X และเอามือไปวางไว้ข้างขาขวาที่ตั้งไว้ และลุกขึ้นตะโกนคำว่า Change Man พร้อมชูมือซ้ายขึ้น อุปกรณ์มันจะส่องแสงเป็นรูปโลโก้สัตว์ของแต่ละตัว ซึ่งแต่ละคนจะพูดชื่อของสัตว์เทพของตัวเอง โดยท่าต่อมาก็คล้ายๆเดิมเลย และกางมือพร้อมกับเอามือวางลง และชุดก็จะมาสวมใส่ทันที ถ้าจบที่ผมชอบจริงๆก็คือตอนที่พวกเขาหมุนมือ มันดูมีเอกลักษณ์ดี
電撃戦隊チェンジマンレッツチェンジだ。おう、チェンジマン。
จุดเด่นอีกอย่างคงเป็นเพลงเปิดที่มีท่าใช้ปืนใหญ่สุดอลังการ ซึ่งนี่ถือเป็นขบวนการแรกที่มีปืนบาซูก้าขนาดใหญ่ที่สามารถนำมาต่อกันได้ 10. Prism Flash จากขบวนการระดับที่ 10 แฟตแมน ที่แปลงร่างของแฟตแมนจะมาในรูปแบบของกำไลข้อมือหรือนาฬิกาเช่นเคย โดยรอบนี้จะแตกต่างหน่อยตรงที่สมาชิกนักสู้ทั้ง 5 จะถูกลักพาตัวไปอยู่นอกโลกตั้งแต่ยังเด็ก จุดนั้นเลยทำให้ชุดดูแปลกประหลาดผิดมนุษย์มนาไปเสียบ้าง แต่โดยรวมแล้วก็ดูขัดตาดี ตัว Prism Flash หรืออุปกรณ์ก็ดูไม่ได้พิเศษอะไรมากมาย ดูเหมือนจะมีรูปแบบเดียวกันทั้ง 5 อันเลยด้วยซ้ำ ถ้าแปลงร่างรอบนี้ เขาจะพูดคำว่า Prism แทนคำว่า Change โดยขั้นตอนแรกจะทำมือเป็นรูปตัว X เช่นเคย และยกมือที่ไขว้กันเมื่อกี้ไปทางด้านซ้าย ตามด้วยเอาแขนซ้ายลงมาที่บริเวณขาเป็นรูปตัว V ส่วนมือขวาก็ยกไว้ด้านหลัง คล้ายกับท่าแดบ แต่ไม่ต้องสูงนะ ส่วนขาก็ทิ้งเข่าซ้ายลงไปกับพื้น และขาขวาตั้งไว้ พร้อมกับลุกขึ้นมาและตะโกนคำว่า Prism Flash ส่วนแขนซ้ายตั้งตรงไว้ และด้านซ้ายก็ง้างมือมาเหมือนกำลังจะต่อยคน หลังจากนั้นในส่วนของผู้ชายก็จะกางแขนออก ส่วนของผู้หญิงจะทำท่าปล่อยมือ และชุดก็จะปรากฏขึ้น แต่บริเวณตาจะไม่ได้ปกปิดนะ เพราะต้องพูดคำว่าเชาก๊อกเกิลก่อน หน้ากากจึงจะปิดลงมา ซึ่งพอเราซูมเข้าไปที่หน้ากาก เราจะได้เห็น detail ที่มีความไฮเทค และผมคิดว่านี่คือขบวนการดีไซน์ล้ำยุคที่สุดในยุคโชวะเลย คือมันดูเท่แบบเท่ชิบหายอ่ะ โดยเฉพาะท่า pose ตอนจบนี่แบบคลาสสิก 11 Masking Blade จากขบวนการลำดับที่ 11 Maskman ที่แปลงร่างของ Maskman จะมาในรูปแบบของกำไลข้อมือ หรือนาฬิกาเช่นเคย โดยตัว Masking Blade จะมีปุ่ม 2 ปุ่ม ด้านซ้ายจะเป็นปุ่มที่เป็นปุ่มแฟลชด้านขวาจะเป็นปุ่มเปิดเครื่องมือสื่อสาร ส่วนท่าแปลงร่างก็ไม่มีอะไรมาก ขั้นตอนคือตั้งมือขึ้นมา และกระโดดเหาะไปยังบนอากาศ และเข้าไปยังประตูแสง พร้อมกับทำท่าเหมือนกับพวกใช้ไสยเวทในจูจุสึไคเซนหรือมหาเวทผนึกมารน่ะ ที่เมื่อทำแล้วจะมีออร่าพลังงานบางอย่าง ไหลออกมาจากมือ และลามไปทั้งตัว ซึ่งเมื่อทะลุผ่านประตูแล้วชุดก็จะถูกสวมใส่ทันที ท่าแปลงร่างมีแค่นั้นจริงๆ ที่แตกต่างก็คือแต่ละคนจะใช้ท่าตอนผสานมือไม่เหมือนกัน
オーラマスク。
และก็มาถึงตอนสุดท้ายในยุคโชวะ ที่ณเวลานั้นเป็นซีรีส์ฉลองครบรอบ 10 ปีขบวนการเซนไต พอเริ่มนับที่ Battle Fever J 12 Twin Blade จากขบวนการลำดับที่ 12 ไลท์แมน ที่แปลงร่างของไลท์แมนจะมาในรูปแบบของกำไลข้อมือ และนาฬิกาเช่นเคย โดยรอบนี้จะมีด้วยกัน 2 ข้างเลย ตัวอุปกรณ์นั้นจะมีระบบสแกนที่ต้องเอา Twin Blade มาใกล้ๆกัน เพื่อให้มันทำงาน โดยสมาชิกแรกเริ่มเดิมทีจะมีด้วยกัน 3 คนก่อน ส่วนสีเขียวกับสีดำจะมาในภายหลัง ถ้าแปลงร่างในคราวนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อน ขั้นตอนแรกคือใช้มือขวากำมือ และชกไปด้านหน้า ตามด้วยพลิกมือเพื่อโชว์สัญลักษณ์ประจำตัว ส่วนแขนซ้ายตั้งฉากขึ้นมา พร้อมตะโกนชื่อประจำตัวเช่น Red Falcon Yellow Lion Blue Dolphin เมื่อพูดเสร็จพับแขนขวามาไขว้เป็นรูปเครื่องหมายบวก เพื่อให้ Twin Blade ทำงาน ต่อจากนั้นจะมีสัญลักษณ์สัตว์ประจำตัวปรากฏขึ้น พร้อมกับภาพโฮโลแกรมที่เป็นรูปคน และก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ ชุดเครื่องแบบถูกสวมใส่ทันทีเหมือนเคย สิ่งที่ผมชอบที่สุดในขบวนการนี้คือเพลงเปิดโคตรมัน ผมนี่ฮัมเพลงทุกวันเลย ตืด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 ในยุคโชวะก็เอาเป็นว่าจบกันแค่นี้ ใครชอบอุปกรณ์แปลงร่าง หรือถ้าแปลงร่างขบวนการไหนก็เม้นกันเข้ามาได้ ส่วนตัวและผมชอบขบวนการแฟตแมนที่สุด มันดูโคตรเท่ ส่วนเช้งแมนก็เท่ไม่แพ้กัน ส่วนที่ตลกที่สุดคงหนีไม่พ้นซันวาลแคน ที่ชอบ inner พี่เสือเหลืองมากเลย ถ้าใครชอบวงการโทคุหรือหนังแปลงร่าง อย่าลืมนึกถึงช่อง Sentai Rider โทคุด้วย มีทั้งคอนเทนต์ไรเดอร์เซนไตและอุลตร้าแมนแบบนานๆทีนะ ผม Tokurima ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
คุณอาจิบานะ ทำไมถึงเอาแต่ดูล่ะครับ
聞いてのけ。いや、聞かないね。今の言うては。